ใครที่เป็นสายข้าวต้มสายของอร่อยต้องฟังทางนี้เลยค่ะ แอมจะพาไปกินของอร่อยที่ต้องบอกเลยว่าใครได้ลองแล้วเนี่ยต้องกลับไปซ้ำอีกแน่นอนแต่ละอย่างเนี่ยรสชาติว้าวมากสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอมอยู่กันที่ร้านโคลตะโคตระข้าวต้มสยามสแควร์ซอยสามร้านที่ได้ชื่อว่ารสมือป้าเสียงหัวใจลูกบรรยากาศภายในร้านเนี่ยสไตล์ไทยๆอบอุ่นวันนี้เราขึ้นมานั่งด้านบนชั้นสองเรามาที่นี่กันเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
มาก เป็น สอง
ด้านบนให้บรรยากาศความเป็นส่วนตัวมีภาพกราฟิกฝาผนังสามารถถ่ายรูปชิคๆกันได้ถ้าใครจะมาที่นี่นะแนะนำให้ใส่ชุดไทยมารับรองว่าเข้ากับบรรยากาศร้านแน่นอนพอเรามาถึงก็สั่งอาหารกันก่อนเลยค่ะ
ได้ พอ
ที่นี่เขามีเมนู signature ถึง เก้า เมนูเด็ดขอบอกเลยว่าแต่ละจานเนี่ยไม่ธรรมดาสายกินต้องจดให้ครบค่ะ วันนี้เราสั่งเครื่องดื่มเมนูเด็ดมีทั้งแจ่วโซดารสชาติแปลกใหม่ไม่เหมือนใครและชากุหลาบน้ำผึ้งลิ้นจี่หอมละมุนดื่มแล้วสดชื่นสุดและเมนูนี้คือทีเด็ดเลยค่ะข้าวต้มปูทะเลไข่เนื้อปูแน่นๆกับข้าวต้มร้อนๆมาหม้อเดียวไม่เคยพอมาด้วยมาม่ารวมมิตรหม้อไฟเครื่องแน่นทะลักหม้อทั้งหมูกุ้งปลาหมึกครบเครื่องเลยเมนูนี้แอมชอบมากเลยค่ะบะเต็งแดดเดียวซอสหมูแดงหอมหวานเค็มกำลังดีกุ้งสับผัดกาน่าฉ่ายพริกสดอันนี้อร่อยมากค่ะต้องลองต่อกันด้วยปูผัดพริกขี้หนูสวนเผ็ดหอมแบบไทยแท้ๆการันตีเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยอร่อยถูกใจสายอาหารไทยแน่นอนแล้วเมนูนี้เด็ดจริงค่ะสามสหายหมึกดำอบวุ้นเส้นโบราณหอมซอสหมึกดำเคี่ยวจนเข้มข้นเส้นเด้งเคี้ยวเพลินท้ายกันด้วยไอศครีมหม้อไฟข้าวเหนียวรวมรสเย็นชื่นใจถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยค่ะที่นี่จะเปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่
ค่ะ สุด ตาม เม กุ้ง ต่อ กะลัน ค่ะ ปิด ค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งไปจนถึงสี่ทุ่มไปทานของอร่อยกัน